สวัสดีจ้า ผู้ใดฝ้าหลายๆ ฝ้าหนาๆนะคะ ฝ้าแดด ฝ้าลม ฝ้าเลือดต่างๆนะคะ หรือว่ากระเต็มหน้านะคะ ผิวสิวติดสารต่างๆนะคะ ใช้ตัวใดก็บ่เห็นผลจักเทื่อนะคะ เบิดเงินมาเท่าใดแล้วก็ยังบ่เซานะคะ หาหมออยู่คลินิกก็บ่หายจักเทื่อนะคะ ยุ้ยอยากให้ลองตัวนี้เบิ่งจ้า เพราะว่ายุ้ยลองแล้วมันดีอีหลีนะคะ บ่ได้มาแบบตั๋วขายนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยคือขายมาตลอด 5 ปีแล้วนะคะ และที่สำคัญคือใช้แล้วมันก็เห็นผลจริง ถึงกล้าบอก หรือก็อยากแนะนำนะคะ สำหรับผู้ใดที่มีปัญหาพวกฝ้ากระต่างๆ หน้าบ่ใสต่างๆนะคะ ยุ้ยเข้าใจเลย ผู้ใดแฮงหน้าแหล่หน้าดำนี่ โอ้ย อยากให้ใช้แฮงนะคะ เพราะว่าตัวนี้มันแบบเอาอยู่แฮงนะคะ ขวดเดียวก็เริ่มเห็นผลแล้วเด้อจ้า มันก็เริ่มหน้าใสออกแล้วนะคะ พวกฝ้าหนาๆ ฝ้าแดด ฝ้าลม ฝ้าเลือดต่างๆ เอาอยู่เบิดนะคะ สิวต่างๆ เอาอยู่เบิดนะคะ อยากหน้าใส อยากใช้ซื่อๆ อยากหน้าใสซื่อๆ ก็ใช้ได้นะคะ ตัวนี้นะคะ ที่สำคัญมันราคาบ่แพงนำค่ะ แล้วมันเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ตัวนี้บ่เฮ็ดให้หน้าพังนะคะ หยุดใช้หน้าก็บ่ดำนะคะ เบิ่งยุ้ยติล่ะ ยุ้ยก็ใช้มา 5 ปีแล้วนะคะ หน้าบ่บางนำเด้อจ้า ตัวนี้เฮ็ดให้หน้าแข็งแรงแฮงนะคะ หน้าใสสุขภาพดีแน่นอนจ้า บ่ต้องย้านนะคะ ตัวนี้ ลูกค้าซื้อซ้ำหลายหลายนะคะ เพราะว่าเขาเจ้าใช้แล้วเขาเจ้าเห็นผลนะคะ บอกต่อกันโคบๆนะคะ ตอนเนี้ย ขายดีแฮงค่ะ ตัวนี้บ่มีไผบ่ฮู้จักนะคะ ใช้แล้วก็แบบ โอ้ย เห็นผลดีอีหลีนะคะ และที่สำคัญคือมันคุ้มแฮงค่ะพี่น้อง อันเนี้ยคือ 290 บาทนะคะ ขวด 30 ml ใหญ่แฮง 30 ml คือใหญ่แฮงนะคะ แค่ 290 บาท ที่สำคัญคือยุ้ยส่งให้ฟรีเลยนะคะ จ่ายเงินหน้าบ้านบ่ต้องโอนก่อนนะคะ ผู้ใดย้านนะคะ ก็คือให้เขาไปส่งของอยู่บ้านแล้วก็จ่ายหน้าบ้านได้เลยนะคะ อันนี้คือแบบว่าคุ้มค่าแฮง เฮาบ่เก็บเพิ่มนะคะ อันนี้คือส่งฟรีเลยนะคะ 2 ขวดแค่ 500 จ้า 5 ขวด 1,000 แฮงซื้อหลายก็แฮงคุ้มนะคะ ใช้ต่อเนื่องนี่หน้าดีขึ้นแน่นอนค่ะ เบิ่งติล่ะค่ะ แต่กี้นะ โอ้ย มาสิเบิ่งได้เนาะ หน้าเทิงแบบฝ้าเทิงกระนะคะ บ่ออร่าบ่ใสจักเทื่อนะคะ มาพ้อตัวนี้เอาอยู่เลยบัดทีนี้นะคะ ตอนนี้บ่ต้องย้านจ้า หน้าใสแฮงนะคะ ตัวนี้เด้อจ้า ณัชชาเท่านั้นจ้า
จ้า วันนี้จะมาบอกเคล็ดลับนะคะว่าทำไมฝ้าที่หน้าถึงหายไปนะคะ ซูมมาค่ะตากล้อง คือจะบอกว่าเจนนะอายุ 40 แล้วนะคะ อายุ 40 แล้ว แล้วหน้านะได้ขนาดนี้นะก็โอเคนะ สำหรับคนที่แบบว่าหน้าพังมาก่อน คือเป็นคนใจร้อนใช้ครีมมาเยอะ เปลี่ยนตลอด แล้วก็ทำให้หน้าบาง ทีนี้หน้าก็พังติดสารสเตียรอยด์ ฝ้านี่เต็มหน้า อยากรู้ว่าเต็มหน้ายังไง เข้าไปกดดูในคอมเมนต์ในรีวิวใต้โพสต์นะคะ เดี๋ยวส่งเข้าไปให้ดู เนี่ยค่ะ เจนมาเจอตัวนี้เลย ใช้ตัวนี้ใช้เองขายเอง จังได้งามจังซี่ละจ้า อายุ 40 แล้ว หน้าได้แบบนี้ก็โอเคอยู่เด้ ซูมมาค่ะ ตากล้องซูมมา เนี่ยค่ะ ฝ้าไม่มีแล้วนะคะ อยากงามก็มาเอาไปใช้เด้อพี่น้อง